ขอบคุณคอร์ส30 วันนะคะ เช่นกันค่ะ พี่หมิวตุ๊กตาก็ลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ <laughs> คือ ก็ไม่รู้นะ กับพี่หมิวเนี่ยเพราะอะไรยังไงเนาะเราก็เป็นเพื่อนใน Facebook กันมา พี่หมิวเนี่ยก็เป็นขออนุญาตนะ พี่หมิวนะเป็นเพื่อเป็นเคล็ดลับสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านที่ลงเรียนคอร์ส <laughs> แล้วไม่ไปเรียนนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ พี่หมิวเนี่ยลงคอร์สตุ๊กตานะในวันที่ลงตุ๊กตายังจำได้เลย <laughs> พี่บอกว่าถ้าคอร์สนี้นะ พี่ไม่เรียนนะ พี่เรียนไม่จบนะ พี่จะเลิกลงคอร์สออนไลน์ <laughs> พี่เรียนมา เยอะแยะมากมายแล้ว พี่ลงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ <laughs> แล้วพี่ก็ลงนะคะ หลังจากนั้นก็เห็นเงียบไปก็มาเรียนอยู่ 2-3 วันก็เงียบไปนะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณน้อง มีน้องท่านหนึ่งแอลนะคะ เป็นเด็กบ้านเดียวกันนะคะ ก็ได้รู้จักกันกับพี่หมิว ก็ต้องขอบคุณนะคะ พระเจ้าทำงานผ่านแอลนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันคุยกันตลอดเวลาในเรื่องของการที่ การเรียนการสอนของตุ๊กตา ก็ทำให้พี่หมิวเนี่ยเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ คอร์สระเบิดตัวตน 1,590 บาทเอง <laughs> แต่คอร์สนี้เพราะคำว่า 1,590 นะคะ คือการเปลี่ยนชีวิตอาจจะต้องเรียนคอร์สหลายๆหมื่นหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจหลายๆพันหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> นะคะก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยทิ้งคอร์สนี้ไปนะ ทีนี้เรื่องมันมีอยู่ว่าขอเล่านิดหนึ่ง พวกเราใครที่อยู่ในคอร์สระเบิดตัวตนนะแล้วเรียนไม่จบนะ คืออย่าทิ้ง <laughs> หลายคนนะคะแต่คนอื่นนะไม่สามารถพูดชื่อได้นะอย่างพี่หมิวเนี่ยโอเค นะคะยินบอกว่าได้เลยค่ะยินดีก็เป็นท่านหนึ่งที่ไม่เรียนพี่หมิวให้เหตุผลว่าฟังไม่รู้เรื่องนะคะพี่ขาขอกระดาษทิชชู่นิดนึง แค่แผ่นเดียวพอนั่นนะคะ2 แผ่นก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ น้ำมูกไหล <laughs> พี่หมิวบอกว่าพี่ฟังไม่รู้เรื่องนะคะแล้วก็มีอยู่คืนหนึ่งพี่หมิวไปที่ วังน้ำเขียวใช่ไหมคะซึ่งเป็นพลังงานธรรมชาตินะคะก็ได้คุยกับน้องแอลตลอดเวลาเนาะแอลก็บอกว่าให้พี่จูนในคลิปที่เป็นโบนัสคือคอร์สระเบิดตัวตนเนี่ยเป็นแนวอธิบายนะคะแล้วก็ลงมือทำใครฟังได้ต้องฟัง <laughs> ใครฟังได้ฟังนะคะใครลงมือทำก็ลงมือทำนะคะเพราะว่าให้วิธีการทั้งหมดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกความกลัวไม่ว่าจะเป็นการหาเป้าหมายการเจอตัวตนที่แท้จริงภายในด้วยการทำเป็นคอลัมน์เป็น แบบฝึกหัดทีนี้อาจจะแบบสงสัยแบบแถมเยอะเกินไป <laughs> บทเรียนจริงๆตอนที่สอนมีแค่7บทนะคะแต่พอทำไปเนี่ยก็ตามที่ตุ๊กตาได้เล่าให้ทุกคนฟังว่าเสียง inner voice บอกว่าให้ตุ๊กตาเนี่ยเพิ่มเพิ่มเพิ่มตุ๊กตาก็ <laughs> เพิ่มฟรีเลยเหรอคะ <laughs> ก็ ต่อสู้แล้วก็ชนะหัวใจตัวเองทำเพื่อผู้คนแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของไลฟ์นี้นะคะว่าทำไมตุ๊กตาถึงเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ก็เพิ่มแล้วก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มมาพวกเรานะคะมูลค่าคอร์สที่เขียนที่ตั้งราคาคอร์ส 5,000 กว่านะแต่ว่าให้ราคาพิเศษถือว่าเป็นคอร์สในตำนานเป็นคอร์สแรกในชีวิตของตุ๊กตานะตุ๊กตาก็ทำ ในณขณะจิตตอนนั้นที่ทำได้แล้วก็ ใช้เรื่องราวที่ตัวเองเข้าใจเรียนรู้แล้วก็เอาไปสอนของแท้ของจริงนะ <laughs> แต่ ระหว่างที่ สอนไปครบแล้วเนี่ยก็มีเสียง inner voice นะคะที่บอกให้ตุ๊กตาเนี่ยทำเพิ่มตุ๊กตาก็โอเคทำแล้วก็ไม่ได้คิด เงินอะไรจนกระทั่งมันให้อะแล้วรวมถึงการฝึกฝนจิตจนกระทั่งเกิดเป็นคอร์ส30 วันนะคะฝึกฝนจิตระหว่างนั้นนะคะตุ๊กตาก็มีงานที่เป็นยูทูบเบอร์ทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเชื่อมกระแสจิตต่างๆแล้วในคอร์สเนี้ยก็ได้มีการเชื่อมกระแสจิตนะคะในคอร์สนี้ไป3คลิปนะคะซึ่งในเรื่องของการ trance ที่เป็นเสียงของตุ๊กตานะคะ ก็จะมีเป็นลิงก์ที่ไม่สามารถลง Facebook ได้ตุ๊กตาก็มีอยู่ใน YouTube แต่เป็นระบบปิดนะคะก็อยู่ในคอร์สระเบิดตัวตนก็เป็น trance ความสามารถพิเศษของตุ๊กตาเนี่ยก็คือในเรื่องของพลังของการพูดนะคะการที่เชื่อมไปถึงจิตใจผู้คนในเรื่องของการพูดในเรื่องของการ trance อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้ผู้คนเข้าถึงความรักแต่ประเด็นก็คือพระองค์ให้ตุ๊กตาเนี่ยเชื่อมแล้วก็จูนสดๆในคอร์สนั้นนะคะ2คลิปก็เป็นความท้าทายของตุ๊กตาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยความที่เรา ไม่มีอัตตาอีโก้นะคะเราไม่ได้คิดว่าเราเก่งอะไรเงี้ยก็ให้พระองค์ทำงานผ่านซึ่งเป็นพลังธรรมชาติเป็นพลังความรักที่ทุกคนมีอยู่แล้วแล้วก็เชื่อมไปถึงทุกคนแล้วก็คลิปนั้นแหละค่ะทำให้พี่หมิวเนี่ยเปลี่ยนใจแต่จริงๆในคลิปนั้นลงไว้ตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วนะ เมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพี่หมิวก็ได้มีโอกาสกลับไปเชื่อมกระแสจิตกับคลิปนั้นคือคลิปที่เชื่อมกระแสจิตเข้าถึงตัวตนที่สูงส่ง ตอนที่ Inner Voice มาบอกให้ตุ๊กตาเชื่อมกระแสจิตกับตัวตนที่สูงส่ง พวกเรารู้ไหมว่าตุ๊กตาเองยังไม่เคยทำเลย <laughs> นั่นในคอร์สคือครั้งแรกแล้วก็เป็นการเชื่อมแล้วก็ไปเห็นตัวตนที่สูงส่งของเรา ซึ่งพวกเราทุกคนควรที่จะไปพบเจอ และพี่หมิวก็ได้มีการเชื่อม ก็ได้เข้าถึงตัวตนที่แท้จริงเข้าถึงจิตวิญญาณตัวเอง น้ำตานองเลยนะคะ <laughs> ก็ทำให้พี่หมิวบอกว่าจริงค่ะก็เลยทำให้นะขนลุกเลยเล่านะ พี่หมิวสุดยอดหัวใจยิ่งใหญ่ขอให้เรื่องราวที่ตุ๊กตาแชร์เนี่ย สะท้อนกลับไปหาพี่หมิวเนี่ยร้อยเท่าพันทวีนะคะกับบุญที่ได้พลังบุญหรือว่าการแบ่งปันเพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพื่อพวกเราทุกๆคน แล้วก็ในการเชื่อมกระแสจิตเข้าถึงตัวตนที่สูงส่งคือดวงวิญญาณภายในของเราอะทำให้พี่หมิวน่ะเกิดการตื่นเช้ามามีการคิดมีความคิดที่เปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะคะมีความคิดที่ไม่เอาแล้วชีวิตเดิมๆเว้ยแล้วเราขนลุก <laughs> ขนลุกนะคะทำให้พี่หมิวแบบไม่เอาแล้วอ่ะคือมันตื่นรู้ได้เองการตื่นรู้ที่ตุ๊กตากับโค้ช พี่โจพูดเสมอนะมันคือการตื่นรู้ในระดับจิตวิญญาณรู้ความคิดคือการอธิบายความที่ตุ๊กตาพูดเนี่ยคืออ๋อรู้นะคะแต่ตอนที่จิตวิญญาณของคุณตื่นรู้คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยค่ะ มันจะทีละ step ทีละ step ทีละ step และทุก step คือการยกระดับชีวิตยกระดับจิตวิญญาณก่อนที่จะยกระดับชีวิตต้องยกระดับจิตวิญญาณก่อนเสมอ ไลฟ์นั้นนะคะพี่หมิวก็เปลี่ยนเลยแล้วก็อธิษฐานว่า เฮ้ย พระเจ้าที่ตุ๊กตาพูดถึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนา อ๋อพระเจ้าที่ตุ๊กตาพูดถึงคือ God ที่อยู่ในตัวเราคือพลังธรรมชาติคือพลังสูงสุดคือความรัก คือทุกคนมีอยู่แล้ว ทำให้พี่หมิวเนี่ยเปิดใจอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อธิษฐานร้องขอว่าให้ได้เงินเรียน30วันแล้วก็พี่หมิวก็ทำตามสัญญา ชนะหัวใจตัวเองที่ทั้งที่ก็มีเรื่องที่จะต้องเอาไปใช้แหละ แต่ก็เลือกให้กับดวงวิญญาณตัวเองใครก็แล้วแต่ที่ เห็นคุณค่าตัวเองและมีเห็นว่าตัวเราเนี่ยมีค่ามากกว่าเงิน ถ้าคุณเข้าถึงสภาวะนี้ได้คุณรวย รวย แต่ถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเอาเงินอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวฉันต้องไปใช้ตรงนู้นนะ ค่าเทอมลูกนะ เดี๋ยวนู่นนี่นั่น คุณจะเป็นทาสของมัน และทำให้คุณไม่สามารถก้าวข้ามความท้าทายใดๆได้ ไลฟ์นี้นะคะจะทำให้คุณเนี่ยที่เคยนะกังวลเรื่องเงินนะคุณจะมีความเข้าใจใหม่นะ คุณจะมีความเข้าใจใหม่ คุณต้องเข้าใจว่าการที่คุณน่ะ จะหมด และ เขาเรียกว่าการที่คุณจะหมดกังวลเรื่องการเงิน คุณจะต้องมีความเข้าใจว่าเงิน คือธรรมชาติ เงินคือสิ่งที่คุณได้รับมาอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อคุณต้องการ พิมพ์ค่ะ เงินคือสิ่งที่คุณได้รับมาอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อคุณต้องการค่ะ พี่หมิวบอกว่าวันนี้จบไลฟ์นี้ก็ต่อด้วย Day 7 สุดยอดค่ะพี่หมิวบอกเปลี่ยนแปลงจริงๆเพียงแค่2สัปดาห์นะที่ได้คุยกับพี่หมิวนะแล้วออเดอร์ปังมาก พี่หมิวโชว์ผลลัพธ์ในตุ๊กตาแบบงงเลยแบบ โห สุดยอดนะก่อนจะเข้าไลฟ์นะคะให้พวกเราพิมพ์เงินคือสิ่งที่เราได้รับมาอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อฉันต้องการ เงินคือสิ่งที่ฉันได้รับมาอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อฉันต้องการ ค่ะพี่ตื้อมาทันค่ะสุดยอดค่ะใครนะเมื่อกี้บอกว่าดูไลฟ์แรกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดูคุณตุ๊กตาจาก YouTube นะคะอยู่กับโค้ชตุ๊กตาใน YouTube ตลอดเลยค่ะสุดยอดค่ะคุณนัทนิชานะคะ สุดยอดยินดีนะคะยินดีมากๆเลยใครเข้ามาแล้วกดหัวใจรัวๆพิมพ์คอมเมนต์ค่ะและอย่าลืมนะคะบอกต่อให้กับเพื่อนของคุณไลฟ์นี้แพงมากบอกเลย